สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Once Human นั่นเองนะครับหรือชื่อเดิมนั่นก็คือ Project EOE เกมมือถือเอาชีวิตรอดสร้างบ้านครับของจากทางค่าย NetEase เจ้าเก่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกมกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับ Once Human เกมนี้ในเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันที่อยู่ในCloud Gaming นะครับนะนี่ขนาดไฟล์ Cloud Gaming อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 100 เมกนะครับถือว่าน่าสนใจนะครับแต่มีปัญหาเรื่อง ping นะครับจะเห็นอยู่ที่ประมาณ160นะครับอันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศตัว Once Human นั่นเองท่านผู้ชมนะก็น่าจะเปิดให้บริการคิดว่าน่าจะปลายปีนี้นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือไม่ก็ต้นปี 2024 นะครับเกมเอาชีวิตรอดที่แบบน่าสนใจมากๆเลย ในเวอร์ชัน Cloud Gaming ก็จะมีปัญหาเรื่อง ping นะครับที่ทุกท่านเห็นกันอยู่เนาะเพราะว่า ping มันค่อนข้างแบบสูงเพราะว่าด้วยเนื่องจากตัวเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ที่จีนนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันตัวนี้กัน ยังไม่ได้คุยเลยโอเคครับเดี๋ยวลองไปลุยกันเดี๋ยวเราจะได้เจอซอมบี้นะ เดี๋ยววิ่งไปทางไหนเอ่ย มีทางอยู่ทางนี้ ทางซ้ายมือ นี่ครับเปิดออกไปโอ้ my god เจอเหล่าซอมบี้แล้วนะ skip เลยแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยว จับอาวุธแล้วนี่ลืมใส่อาวุธลืมใส่อาวุธ ธีมมันจะค่อนข้างมืดหน่อยนะแล้วก็เล่นผ่าน cloud นะครับกราฟิกไม่ได้มาเต็มขนาดนั้นนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นี่ถ้าทำให้ ping ไม่เกิน100นี่บอกเลยว่าลื่นเลิศนะครับแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยโคตรน่าสนใจเลย นี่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  นี่นี่ โอเค ไปทางไหนเอ่ยมาที่ประตูลิฟต์ รหัสอะไรวะ เดี๋ยว เรามาตัวนี้กัน ฮะ คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงรหัส0728โอเค0728 0728โอเคเรียบร้อยเปิดได้ เพราะไกด์บอกอยู่ประมาณนี้นะไม่ได้ไกด์ยากมาก แต่ภาพโคตรมืดเลย โอ้ยิ่งออกมาด้านนอกนี่ยิ่งมืดเลยนะ โอเค ในวิดีโอผมอาจจะใช้โปรแกรมตัดต่อปรับแสงขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่ามันมืดจนมองไม่เห็นเลยอะ เขาปรับใหม่อะ อ๋อ นี่ครับพอเห็นนิดหน่อย จริงๆในโทรศัพท์ผมมาสว่างกว่านี้นะไม่ได้เปิดความสว่างสุดนะครับแต่พออัดเกมผ่านการ์ด capture ถ้าเกมไหนโทนมันมืดมากๆอ่ะมันก็จะมืดตื้อเลย วิ่งครับ ตัว map ไม่รู้เปิดได้เปิดไม่ได้เนาะ เฮ้ยเหมือนกินน้ำได้เหรอ หรืออาบน้ำได้ โอเค สามารถเปิดโหมด PE PVP ได้ด้วยนะก็คือประมาณน่าจะเปิดหัวแดงได้ โอ้โหซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มาท่านผู้ชมซอมบี้ซอมบี้ ไปแล้ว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  ซอมบี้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  นี่นะนี่นะเฮ้ยแต่เกมนี้น่าสนใจมากเลยนะ ตัวกราฟิกอะไรขนาดนี้ขนาดอยู่ใน Cloud Gaming นะ เปิด ได้ของมาแล้วได้ของมาแล้วนี่ มาสิครับก็มาสิเนี่ยถ้าอยู่ตรงแสงหน่อยเนี่ยจะเห็นตัวละครแบบโอเคนะแต่อยู่ด้านนอกนี่จริงๆมันก็สว่างนะแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมมันมืดตื้อมากเลย ไปครับลูกพี่ นี่ ระบบการยิงออโต้เหรอ โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวดิอย่าเพิ่ง ได้ของมาครับนิดนึงวิ่งไป จัดไปจัดไปจัดไป โอ้โหโดนละ reload ดีลูกพี่ เอาลูกกระสุนจะไม่พอแล้วเนี่ยเราวิ่งเข้าบ้านเลยได้ไหม เราวิ่งเข้าบ้านเลยได้ไหมเนี่ย เราไม่สนใจซอมบี้แล้ว โอเคเราวิ่งเข้าบ้านแล้วกัน ไปเร็ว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  เฮ้ยซอมบี้ถือปืนด้วยวะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวปิดประตูก่อน โอเคมันน่าจะเข้ามาไม่ได้ละ โหซอมบี้ถือปืนว่ะ อะไรเนี่ยกระเป๋าเหรอ โอเค ได้กระเป๋าแล้วนะครับ แหมมาตั้งไกลนะเพื่อเข้ามาเอากระเป๋าอย่างนี้เหรอ โอเค ต้องออกไปด้านนอกแล้วนะครับ วิ่งผ่านไอ้ซอมบี้ที่ถืออาวุธไป เอาออกอีกด้านหนึ่งเลย มาคุยกับเทสหน่อย โอ้ย มันมีตัวแบบนี้ด้วยที่เป็นปีศาจอยู่นะครับเราต้องสู้แล้วแหละแต่หยุดไอ้พวกซอมบี้ได้อยู่ โอเค ไหนคุยกับเขาก่อน คุยเสร็จลูกเพ่ โอเค
Is anyone there?
Sorry.
Could I ask? I'm so.
เรียบร้อยครับ วิ่งยาวไปครับ ชึบกระโดดโอเคครับผมตอนนี้คิดว่าน่าจะเริ่มเล่นต่อไม่ไหวแล้วนะเพราะว่า ping ขึ้นมาประมาณ300กว่าเห็นไหมครับภาพมันจะกระตุกแล้วก็ค่อนข้างหน่วงแบบนี้นะครับ ping มันแบบเยอะขึ้นนะตอนแรกมัน100กว่าๆเองนะครับน่าจะ เป็นปัญหาจากอินเทอร์เน็ตผมด้วยนะครับที่อยู่ไทยเนาะและเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ต่างประเทศนะครับแบบนี้เวลาต่อสู้กับซอมบี้ครับมันจะสู้ค่อนข้างยากเพราะว่ามันจะมีจังหวะที่แบบมัน lag เนี่ยครับมัน lag เห็นปะมันจะมีจังหวะที่ lag ไอ้จังหวะที่ lag เนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวลอง test ให้ดูก็ได้ เดี๋ยว มันจะมีอสูรอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมาเลยออกมาหน่อยซิ ออกมาหรือเปล่า โอเค เนี่ยออกมาแล้วนะครับเนี่ยมันจะหน่วงนะครับแล้วมันจะต่อสู้ยาก เห็นปะ นี่ จริงๆภารกิจตรงนี้เราแค่มาเอาของเท่านั้นเอง แต่ของเราอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเนี่ยมัน หน่วงแล้วมันทำอะไรแบบยากเลยท่านผู้ชม เนี่ยเราแค่มาเอาของตรงนี้เฉยๆนะภารกิจตรงนี้ เอาได้เรียบร้อยแล้วก็ไปครับผมไม่ต้องสู้ก็ได้นะ แต่มันจะออกยังไงเนี่ย เนี่ยเราก็ออกมาข้างนอก ได้แล้วไหม ยังไม่ได้มั้งผมว่า โอเค ก็วันนี้น่าจะเอามาพรีวิวให้ท่านผู้ชมให้ได้ชมกันก่อนนะครับว่าตอนนี้ทางค่าย NetEase นะครับเขากำลังแบบทำการพัฒนาในส่วนของตัว Cloud Gaming นะครับอาจจะมีให้เห็นนะว่าไอตัว Cloud Gaming ของทางค่าย NetEase สามารถเล่นเกมของค่ายเขาทั้งหมดได้เลยแต่ตัวนี้มันจะเป็น Cloud เฉพาะเกมอยู่นะครับก็ต้องรอดูในอนาคตนะเกมอื่นอาจจะมีเวอร์ชัน Cloud Gaming มาให้เล่นได้พวกมือถือสเปคต่ำก็น่าจะเล่นกันได้แบบสบายๆเลยนั่นเองวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ